นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ปิดเต็มงบเลยนะครับ โอ้โห ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 2,000 เพชรนะครับ ก็ส่วนไฮไลท์เราชุดนะครับผม ได้ <laughs> มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุด นี่นะครับ นี่นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน <laughs> โอเคนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับสำหรับผมนะ ถามว่าผมมาเติมมาจากไหนนะครับ ก็ขอแนะนำเลยนะครับ ร้าน P-Play Shop นะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำร้าน P-Play Shop เลยนะครับ เติมไวนะครับ แน่นอนไว 100% ผมทดลองเองแล้วนะครับ เติมไวปลอดภัย 100% นะครับ ก็ใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมลูกซองนะครับ ดีแท็กมานะครับ ก็ไปไหนแล้วนะครับ ผมจะเอานะครับ อยากได้นะครับ นี่นะครับ กิจกรรมซองดีแท็กนะครับผมก็โอ้โหอยากได้นะครับ นี่นะ อยากได้เอามาเล่นนะครับ ก็มันมี skin อันนี้ป่ะเป็น skin ใหม่หรือเปล่า หรือ skin เก่าผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่น ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ชุดโอ้โหข้างล่างก็เท่นะ ผมอยากได้ซองดีแท็กนะครับเนาะ ก็วันนี้จะมาเอานะครับ ส่วนรางวัลพิเศษนี่ผมเอาเป็นอะไรเดีย อันนี้คืออะไรอะ Royal State Fund อันนี้คืออะไรเหรอ กระเป๋าเหรอ ผมเอาเป็นระเบิดแล้วกันนะ ระเบิด skin ระเบิดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครผมไม่เอาแล้วกันนะครับ สุ่มนะครับ มันจะเพิ่มราคาไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ผมก็ไม่อยากจะหมดเยอะนะครับ ขอหมดแบบไม่เต็มงบอะนะ ผมสนแค่ซองดีแท็กอะนะครับผมไปรอบแรกนะครับ เอาเลยนะครับ ไปนะครับ <laughs> รอบแรกมันไม่ได้อยู่แล้วครับผม เราไม่ต้องไอ้นี่นะครับ มันไม่ได้อยู่แล้วครับ รอบแรก มันได้ skin ปืนนะครับเนาะ เฮ้ยนะครับผม ต่อไปนะครับ 49 เพชรนะครับ รอบแรก 49 เอ้ย อัน <laughs> รอบแรก 9 รอบแรก 9 เพชร รอบที่2 49 เพชรนะครับเนาะ ไปนะครับ รอบที่2 กดไปเลยนะฮะ ขอเถอะซองดีแท็ก <laughs> เอ้ย โอ้โห ไม่เลื่อนไปอ่ะ นะครับ ต่อไป 199 เพชรนะครับ อย่าให้ผมหมดเต็มเลยขอร้อง <laughs> ไปครับ 199 เพชร โอ้โห 5 ใบ ต่อไปนะครับ 299 นะครับผม นะ ไปเลยครับ มาเถอะ มาเถอะ โอ้โห ต่อไป 399 นะครับผม โอ้โห นะครับ มันจะเกินไปแล้ว ออกเถอะ ออกเถอะ ซองดีแท็ก ออกเถอะ เราไม่อยากเสีย 999 เพชร โอเคนะครับ ก็ <laughs> ปิดเต็มงบนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ปิดเต็มงบเลยนะครับ โอ้โห ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 2,000 เพชรนะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมวันนี้นะครับ ที่มานะครับ ก็วันนี้วันที่ประมาณ 11 นะครับเนาะ ก็จะมีกิจกรรมอันนี้เลยนะครับเนาะ ตรง lucky นะครับเป็นกิจกรรมนี่นะครับ หนุ่มทรง7เด็ดการันตีนะครับก็นี่นะครับ ก็เท่นะผมว่าชุดผมว่าหัวเขียวมันเท่ดีนะเป็นชุดสงกรานต์ที่โอเคอ่ะผมชอบรองเท้าแตะอยากได้รองเท้าแตะมาอยู่นะครับผมเนาะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับสัก1,000นะไม่รู้ว่าจะได้อันนี้ครบ5อันหรือเปล่านะ ผมได้ลองสุ่มไป1รอบนะผมได้ไอ้ผลกีวีปะโทเค็นที่มันคล้ายๆแบบ ใบนะคล้ายๆ <laughs> นั่นแหละผมได้มาอันหนึ่งแล้วผมสุ่มไป100นะครับป่ะต่อนะครับอีก100ครับผม โอ้โหไม่ได้นะครับเนาะก็ในนี้นะครับในนี้ก็จะมีนะครับนี่ท่าเต้นที่ผมอยากได้อยู่นะ แล้วก็มีแค่ท่าเต้นอะที่ผมอยากได้ <laughs> แล้วก็เหรียญนั่นเนี่ยนะ ที่อยากได้นะครับผมโอเคต่อเลยครับ ปึ๊บนะครับ เหรียญออกนะครับผม2เหรียญแล้วนะก็นี่นะครับจะเห็นนะครับตรงกระเป๋าเนี่ยเราสามารถเอาของที่เราไม่ต้องการเนี่ยมากดไอ้นี่ได้เลยนะครับเพื่อกดเพื่อเราจะไปแลกหมุนใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะหมุนใหม่อีกรอบหนึ่งหมุนได้5ไหมอ่ะ ขาดอีก3ชิ้นเหรอพวกหมุนได้5นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอหมุนขออีกรอบหนึ่งนะไปต่อเลยครับผม อันนี้ไม่ได้นะครับผมได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะก็นี่ โอเคนะครับนี่นะครับก็ถ้าสมมติว่าเราหมุนไปแล้วเรารู้สึกเกลือนะครับเราอยากจะต้องอันไหนที่เราไม่ต้องการนะครับก็เขาจะบอกนะครับว่า แลกรางวัล2ชิ้นเพื่อหมุนสิทธิ์ก็คืออันเนี้ย2อันนะครับต่อ1ครั้งนะครับใช่ไหม3อันเหรอ อ๋อใช่ครับ3อันต่อ1ครั้งนะครับ6อันก็จะหมุนได้อีก2ครั้งนะครับก็อ่ะผมจะเอาทั้งหมด5ครั้งนะครับเนาะ อ่ะ อาหารนี่ผมเอาดีไหมไม่เอาแล้วกันอ่ะ5ครั้งแล้วกดไปเลยนะครับแล้วก็จะเปิดได้อีก5ครั้งนะครับ โอ้โหก็ยังจะคงเกลือ5ครั้ง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราใช้เพชรสุ่มต่อนะครับ มาหน่อยนะครับขาดแค่5อันเองกีวีนะฮะเฮ้ยขาดอีก3อันนะครับโอ้โห ไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้มันกล่องอะไรอ่ะครับทุกคน กล่องอะไรเนี่ย ต่อครับต่อ โอ้โหนะครับ โอ้โหมันจะเกลือเกินไปแล้ว <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ skin ลิงผมไม่อยากได้เลย ผมขอผลกีวีไม่ได้เหรอ <laughs> อ่ะโอเคนะครับอันนี้ผมไม่เอาอ่ะ เศษส่วนคอนโนบ้าบอ นะฮะ skin ปืนไม่เอาแล้วกันนะฮะอ่ะไม่เอาหรอก skin ปืนล่มเริ่มอะไรนะครับแต่ skin ลิงเราเอาเนาะ อีก1ครั้งอ่ะ6ครั้งใช่ไหมอ่ะกดแรกมาเลยครับ ได้กีวีหน่อยสวยงามนะฮะโอเคเราได้กีวีมา3อันแล้วนะครับตอนนี้เราได้กีวีมา3อันเราขาดอีกแค่2อันนะครับกดไปเลยนะครับผมต่อ โอ้โหกีวีไม่ออกอ่ะ ต่อครับต่อกีวี่ดิกีวี่อยากได้กีวี่อ่ะ โอ้โหท่าเต้นอันนี้ไม่อยากได้เลยอ่ะ <laughs> น่าจะมีแล้วนะท่าเต้นอันนี้นะครับ ไปกีวี่หน่อยกีวี่หน่อยขอกีวี่ครับโอ้โห เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเค skin ปืนผมไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับเพื่อ60เหรอ กล่องอะไรเนี่ยอันนี้กล่องอะไรอ่ะไม่ต้องเอาก็ได้นะ <laughs> ขาดอีก2ชิ้นใช่ไหม ขาดอีก2ชิ้นผมขอเป็น นี่ละกันนะตั๋วไปนะครับ7ครั้งมากดไปเลยนะฮะ มันต้องได้เศษบ้างสิบอกเลยนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราเหลืออีก1เศษนะครับซึ่งเราจะครบ5นะครับผมเนาะก็กดต่อเลยนะครับ ไป โอ้โหไม่ออก นะครับจะหมดไปเท่าไหร่ขออีก1โอ้โหไม่ออกนะฮะขออีก1ไอ้โอ้โหท่าเต้นซ้ำ โอ้โหท่าเต้นก็ซ้ำโพดนะผมน่าจะมีแล้วอ่ะเนี่ย <laughs> เราขาดอีกแค่อันเดียวเองผลกีวีนะครับจะให้หมดเยอะเกินไปนะครับทุกคน <laughs> โอเคเราขาดอีก1ชิ้นเพื่อหมุน5ใช่ไหม นี้ผมไม่ลุ้นอ่ะมันไม่ได้ถาวรอยู่แล้วนะฮะ ขาดอีก3 สิทธิ์3ชิ้นเพื่อเป็น7ครั้งใช่ไหมถ้าเต้นโอเคอันนี้1นะครับ ผมเอาตั๋วไดมอนด์ออกแล้วกันนะ skin ปืนมันยังพอได้ใช้อ่ะ อ่ะนะครับไป7ครั้งออกปะกีวี่ โอ้โหกีวี่ยังคงไม่ออกอะทุกคน มันจะเกินไปแล้วไปนะครับ โอ้โห มาครับมา กีวี่โอ้โหกีวี่โอ้โหเราหมดไป 1,500 นะทุกคน <laughs> เราหมดกันไป 1,500 เลยนะครับ โอเคนะครับไป อีก2ใช่ไหม อีก2อันเพื่อได้ ท่าเนี่ยผมว่าผมมีแล้วชัวร์นะครับเนาะมีแล้วชัวร์ท่าเนี่ยผมจำได้ <laughs> ไป โอ้โห มันจะเกินไปแล้วนะครับ จะหมดเลยเหรอหมดครบ 2,000 เลยเหรอทุกคน <laughs> เฮ้ยหมดจริงอะ <laughs> เราจะไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ยจริงอะ <laughs> ไม่ได้จริงอะ เอ้ย โอ้โหเราได้ท่าเต้นมานะครับโอเคท่าเต้นเนี่ยผมเอานะ ถือว่าโอเคนะท่าเต้นแต่คือผมอยากได้กีวี่อะทุกคน <laughs> เราขาดอีกแค่เศษเดียวเองอะกีวี่ไม่ออกจริงเหรอ ลิงก็มาสัก2ตัวเลยนะ โอ้ ไปนะครับ โอ้โหกว่าจะได้นะครับหมดไป 1,800 โอเคแต่เราก็ได้ชุดอยู่นะครับผมได้ท่า ส่งไปที่ห้องแต่งตัวเลยนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราส่งไปอ่ะโอเคนะครับก็กิจกรรมนี้โดนไปอีก 1,800 เพชร <laughs> เยอะซะเหลือเกินนะครับก็นี่นะเราก็ได้ชุดมาเรียบร้อยแล้วผมขอรับอันนี้มันรับได้เลยเนาะโอเคเราได้ตานี้ใช้ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับอันนี้นะครับผ้าปิดปากโอ้โหนะฮะแล้วก็ลูกแก้วนะครับส่วนไฮไลท์เราชุดนะครับผม ได้ <laughs> มาเรียบร้อยแล้วนะครับชุดตึงนะครับลองชุดตึงนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะครับเนาะ กดแต่งตัวนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าคู่ควรเอามาใส่หรือเปล่านะแต่สำหรับผมนะผมค่อนข้างชอบรองเท้าแตะนะเดี๋ยวรองเท้าแตะไว้ใส่ คู่กับแมทอื่นชุดอื่นอะไรประมาณนี้เนาะหัวเขียวอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูนะครับเนาะลองพิจารณาดูก็ประมาณนี้นะครับก็ใครอยากผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะครับโอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบดูสปอยหนังนะครับผมขอแนะนำช่องสปอยหนังนะครับเนาะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม